สรุป มหกรรมอาชีพอีสานใต้ 65 สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ ความเป็นมาของมหกรรมอาชีพอีสานใต้ 65 สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประกอบกับยุคสมัยของเทคโนโลยีสื่อสารเปลี่ยนแปลงไป ทำให้บางอาชีพหายไป เกิดอาชีพใหม่ๆเข้ามาแทนที่ มหกรรมอาชีพอีสานใต้ 65 เป็นจุดเริ่มต้นในการเปิดโลกทัศน์ด้านอาชีพและการมีงานทำให้กับนักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21-23 ธันวาคม 2564 ณ บริเวณตลาดกรีนมอลล์ มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ การจัดงานจัดทำในรูปแบบบูรณาการ โดยมีภาคีเครือข่ายสำคัญสำคัญประกอบด้วย กองส่งเสริมการมีงานทำ กรมการจัดหางาน ร่วมจัดนิทรรศการให้คำแนะนำปรึกษาและวิทยากรมืออาชีพ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ สนับสนุนสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดสุรินทร์ ประสานกลุ่มผลิตภัณฑ์ร่วมจำหน่าย มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสุรินทร์ สนับสนุนนักศึกษาร่วมกิจกรรม จัดให้มีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่อย่างเป็นทางการ ในวันที่ 22 ธันวาคม 2564 โดยมีนางทรงรักวรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธาน ในงานมีช้างคู่แฝด ทองคำ ทองแท่ง ร่วมให้การต้อนรับ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมโดยอาจารย์น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ ปรมาจารย์เพลงพื้นบ้านกันตรึม
เนื่องจากสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี วิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนไป ซึ่งสอดคล้องกับการจัดงานครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการนำความรู้ไปพัฒนาทักษะของตนเอง ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานต่อ
ให้การจัดงานครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วโดยเฉพาะลูกๆหลานๆที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ให้ได้ประสบความสุขความเจริญสืบไปค่ะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานมหกรรมอีสานใต้ประจำปี 2565 ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในงานจัดให้มีกิจกรรมสำคัญสำคัญประกอบด้วย สาธิตการประกอบอาชีพอิสระจำนวน 25 อาชีพ กลุ่มผลิตภัณฑ์ OTOP SME แฟรนไชส์ร่วมจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าจำนวน 19 กลุ่ม นัดพบแรงงานมีสถานประกอบการร่วมรับสมัครงานจำนวน 20 แห่ง ตำแหน่งงานว่าง 1,500 อัตรา สามารถรองรับคนหางานได้ 1,500 คน การจัดเวทีเสวนา เรื่องเส้นทางสู่อาชีพและการมีงานทำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประกอบอาชีพ ระหว่างวิทยากรผู้ประสบผลสำเร็จด้านอาชีพ กับนักศึกษาประชาชนทั่วไป โดยมีผู้ประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพสาขาวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผู้ประกอบการ SME นักการตลาดรุ่นใหม่ นักบริหารทรัพยากรบุคคล และผู้ประสบผลสำเร็จการประกอบอาชีพโคกหนองนาโมเดล แลกเปลี่ยนประสบการณ์สู่นักศึกษาปีสุดท้ายก่อนตัดสินใจหางานทำ และการประกอบอาชีพ ผู้ร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน
ชาวนาที่ทำอะไรอะขายข้าวได้5 บาท6 บาทอะ ลองคิดดูว่าถ้าเราไปทำแบบเนี้ยมันจะคุ้มไหมยิ่งทำยิ่งจนหรือเปล่าต้องคิดเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เรามีความคิดอยู่แล้วเราเรียนถึงขนาดเนี้ยอย่าสักแต่ว่าทำอย่าสักแต่ว่าทำต้องคิดคิดให้มากทำให้น้อยแล้วเราจะไม่เหนื่อยจำไว้เข้าใจไหมคะขอบคุณค่ะ
นอกจากการจัดงานมหกรรมอาชีพแล้ว ยังมีการบูรณาการโดยโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้รับผิดชอบงานแนะแนวร่วมงานกว่า 500 คน กิจกรรม สร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพ โดยเชิญดร.สุดปัตภีเวียงศรีพูดคุยในหัวข้อ จะปรับตัวอย่างไรกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เชื่อมโยงเครือข่ายไปยังครูแนะแนวในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และศรีสะเกษ มีครูแนะแนวได้รับประโยชน์กว่า 160 คน สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ขอขอบพระคุณอธิบดีกรมการจัดหางาน ที่สนับสนุนเงินงบประมาณและวิทยากรมืออาชีพช่วยให้งานสมบูรณ์แบบ ขอบคุณจังหวัดสุรินทร์และภาคีเครือข่ายที่ช่วยให้การจัดงานครั้งสำคัญลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ